สวัสดีครับ นี่มีอะไรจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็เมื่อเดือนเมษา โดน แก๊ปหัก เงินคืนลูกค้านะครับ เนื่องจากว่าไปส่งผิดบ้าน พอเข็ดวันนี้ก็เลยว่า ไปถึงบ้านลูกค้านะครับ ก็เลยเอ่ยปากถามลูกค้าก่อนเลยเพื่อความชัวร์นะครับ ขี้เกียจต้องมา นั่ง ใช้เงินคืนลูกค้านะครับ สวัสดีครับลูกค้า ออเดอร์เกี๊ยวครับ <laughs> ลูกค้าบอกไม่ใช่ค่ะ ก็ลูกค้าชื่อนี้หรือเปล่าครับอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ แต่เกี๊ยวไม่ใช่ของหนูนะคะอะไรเงี้ย ก็บอกใช่ครับลูกค้าลูกค้าสั่งเกี๊ยวสิบลูกอะไรเงี้ย <laughs> ลูกค้าบอกอ๋อหนูสั่งขนมจีบค่ะ <laughs>